เข้าเมือง alice springs แล้ว
Protect the integrity of our elections, whatever that means. So they invest a lot of money in doing that. They get pretty good at what it do.
เริ่มมีสัญญาณมือถือ แล้ว
But then they have this third one, which is we
Solar
Alice Springs
have to protect the integrity of our elections. And what happened in this over the summer was Trump basically announced in advance everything that he was going to do that might undermine the integrity of our elections, right?
Welcome sign.
He said, I'm not going to accept the result in ten. I'm saying, hey, wait a minute. It seems like wearing masks would be really effective. And if the platforms had taken a really hard line there and gotten rid of everybody saying wear a mask, it would have been worse for us.
เข้าสู่ดินแดน Civilization นะจ๊ะ วันนี้ค้างคืนที่ Alice Springs สองคืน นี้เขาที่พักที่โรงแรมที่ Crown Casino Plaza ห้องโอเคอยู่นะ สวยอยู่ นี่เป็นไง หลังจากที่นอน นอนรถมาหลายวันแล้ว นอนโรงแรมมั่งแล้วกันนะ นี่ก็คือห้องนอนนะ สวยอยู่ เดี๋ยวเราดู เปิดม่านออกไปสิ โอ้โห access เข้า swimming pool ได้อยู่นะ อืม ดู นกยูง นกยูง This is a peacock.
Lady, it's a lyrebird. Stop telling me it's a peacock.
นกยูงสวยมาก
And count every legal vote.
ขับรถชม เมือง Alice Springs
There's a lot of narrative President Trump message that
จะไปว่ายน้ำที่
this election was stolen, even though there is no evidence of such.
ถ้ำบ่อน้ำ
President Trump, by every metric, won this election.
เดี๋ยววันนี้เราพามาเดินที่ Stanley Chasm นะ มันก็จะเป็นแบบปล่องภูเขาไฟ เอ้ย ไม่ใช่ ปล่องที่เกิดจากรอยแยกและทางน้ำของระหว่างหุบเขา เดี๋ยวจะซูมให้ดู นี่สูงมาก นี่เป็นเขาเรียกว่า Stanley Chasm มันก็เดิน มันก็เป็นร่องหุบเขาอะ ถ้าเกิดหน้าน้ำมา มันก็จะแบบน้ำมันก็จะหลากตรงพื้นเนี่ย เราก็จะเดินให้ดูกันว่าความกว้างมันแค่ไหน นี่เป็นช่องระหว่างหุบเขานะ มองขึ้นไปสูง เอ่อ เราจะต้องปีนขึ้นไปใช่ไหมตรงเนี้ย Are we supposed to climb up here? สรุปว่ามันเดินต่อไม่ได้แล้วนะ เราจะต้อง <laughs> ย้อนกลับไปที่ที่จอดรถ เดี๋ยวเราจะไปต่ออีกที่หนึ่ง ซึ่งเป็นที่ที่สามารถว่ายน้ำได้ เพราะมันเป็น water hole เดี๋ยวเราก็พาไปดูกันอีกจุดหนึ่งนะ วันนี้น่าจะเป็นวันที่เก้าแล้วนะ ของการเดินทาง เก้า เออ น่าจะเก้าแล้ว น่าจะเก้าแล้วแหละ เพราะว่ามันวันนี้วันอังคาร ตอนนี้เราอยู่ที่รัฐ เอ่อ Northern Territory ซึ่งเลยออก เอ่อ ดับเบิลยู เอ ออกมาเมื่อวันสองวันที่แล้ว แล้วก็พรุ่งนี้จะต้องออกไปที่ Tennant Creek ซึ่งขับรถประมาณ ห้า ชั่วโมง ฉะนั้นต้องตื่นเช้าหน่อย ทานอาหารเช้าปุ๊บก็บึ่งรถออกเลย ห้า ชั่วโมง จะต้องพักระหว่างทางนั่นแหละ เพราะว่า ห้า ชั่วโมงขับแบบเดี่ยวๆนี่มันก็ไกลเหมือนกัน ต้องพักให้หายเหนื่อยเอาล่ะ เราก็มาถึงอีกจุดหนึ่งที่ชื่อว่า Ellery Creek Big Hole จุดนี้เขาบอกว่ามี อ่า ตรงแอ่งน้ำด้วยที่เป็นแบบ water hole สามารถเข้าไปว่ายน้ำได้ ไปดูก่อนว่ามันจะมีน้ำหรือเปล่า ไม่อยู่หน้าแล้ง Oh, must be when it's raining.
อ่ะอ่านคำเตือน ห้ามกระโดด ห้ามเอาเชือกมาแบบว่าปีนป่ายต้นไม้แล้วก็เหวี่ยงตัวลงเนี่ยห้ามทำนะจ๊ะ นี่เขาบอกว่าเป็นจุด conservation เพราะฉะนั้นมาเราก็ต้องดูแลรักษาความสะอาดกัน อย่าเอาขยะมาทิ้ง ถึงแล้วจ้ะ เอลลีได้ขอเดี๋ยวเลยลงไปดูสระได้เวลาแพ็คกระเป๋า ออกเดินทาง adventure อีกแล้ววันนี้ ต้องเดินทางขับรถอีก ห้า ชั่วโมงไป Tennant Creek นั่งกันจนเมื่อย วันนี้ต้องขับไปเลย เกือบใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง darwin แล้ว อันนี้เช็คเอาท์จากโรงแรมก่อน เราก็จะเดินทางกันต่อนะจ๊ะ นี้เราก็มาถึงจุดที่ปล่อย ยู เอฟ โอ กันแล้วเนาะ <laughs> ยู เอฟ โอ launch site so cool. ถึงแล้วจุดชมวิวทิวทัศน์อีกจุดหนึ่งชื่อคารูคารูนะจ๊ะ คารูคารูจะเป็นภาษาของ Indigenous อันนี้ก็ Devil's Rock ซึ่งเกิดจากการที่ชั้นหินผุดตัวขึ้นมาแล้วก็ถูกกัดกร่อนด้วยพวกน้ำ พวกลม พายุจนเหลือ เป็นไง พาไปเดินดูแล้ว ไม่ได้ดูรอบนะ แล้วก็ไม่ได้เดินด้วย ไม่ได้เดินดูรอบๆกองหินแบบส่วนใหญ่แล้วอะ เพราะว่า แดดนี่ร้อนมากเลยวันนี้ ตัวกล้องนี่แบบว่าเปิดไว้แค่แป๊บเดียวแบบมันดูดความร้อนอะนะ เพราะมันเป็นสีดำ ร้อนจริงร้อนจัง ต้องกลับไปที่รถแล้วแหละ เราจะได้เดินทางต่อไปที่แคมป์เนาะ จะบอกว่าไอ้ที่ตรงเนี้ยที่จอดพักรถตรงเนี้ยมี Wi-Fi ให้ด้วยนะ เผื่อใครแบบว่าอยากติดต่อฉุกเฉิน เพราะว่าออกมาข้างนอกแล้วไม่มีหรอกสัญญาณมือถือขนาดแบบเทลสตาร์ยังไม่มีเลย เราก็เดี๋ยวจะเดินทางต่อไปที่แคมป์แล้ว ถึงที่แคมป์แล้วก็จะได้เสียบต่อไฟเข้ารถ จะได้พักผ่อนนะ เดินทางห้าชั่วโมงก็เริ่มเหนื่อย That was hot.
Yeah.
ถึงแล้วเมืองเทนเนสซีเดี๋ยวคืนนี้จะค้างที่ Outback Caravan Park
Push bus.
นายยิ่งกับนายยุ่นอยู่อ๋อ local
Long grass.
เนี้ยไปดูเกม เอ่อ State of Origin รอบ Final นะ ไปดูที่ผับแล้วมีคนมาขับรถมารับที่ที่นี่คาราวานพาร์คแล้วก็ขับเดินไปสิบเจ็ดนาที แต่ว่าขับรถมาสองนาทีถึง <laughs> ตรงนี้คนเต็มโอ้ดูแล้ว เนี่ยขับประจำประจำหมู่บ้าน <laughs>
T A V.
Yes ถึงแล้วขับประจำหมู่บ้าน Oh, we gotta get off first.
Yeah.
Go Ben.
Thank you.
Thank you, thank you. นี่ State of Origin ที่ Tennant Creek. <laughs> Share, share. Oh my gosh.
Possible.
Could be more people.
Pretty lively at the memorial last night.
Mm.
Well, not really. Actually, I thought the crowd was a bit quiet.
Mm.
Oh, where's seafood, mate? We should stop by. Oh, hang on.
อันนี้จุดที่เราอยู่นี่เขาเรียกว่าเอ่อ Telegraph Station ซึ่งเป็นจุดสถานีส่งโทรเลขเนาะ รับส่งโทรเลขสมัยก่อน ก็จะเป็นจุดที่พักของการเดินทาง ดูว่าว่าเรามาไกลแค่ไหน เนี่ยจากอเดเลดนะ พอร์ตออกัสตา จอดที่ เอ่อ แล้วก็ขับขึ้นไปเรื่อยๆ ขึ้นมาคูเปอร์พีดี แล้วก็ข้ามชายแดนมา ขึ้นมา ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Tennant Creek แต่เราจะต้องขับไป Daly Water กำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะค้างคืนที่ Daly Waters หรือว่าขึ้นไปที่ Katherine เลย ซึ่งก็ขับรถประมาณ ห้า ชั่วโมง สังเกตไหมว่าถ้าเกิดมองไปนี่ก็จะเห็นแบบว่าจอมปลวกเต็มไปหมดเลย อันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่แบบว่าเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะ อันนี้มันเป็นน่าจะมีความชื้นอยู่ข้างใต้ดินละ ก็ปลวกก็เลยทำรัง เพราะว่าข้างใต้ดินนะมันจะเย็นกว่า เพราะว่าอุณหภูมิข้างบนพื้นผิวดินน่ะ มันร้อนแล้วก็ลมด้วย ถ้าอยู่ข้างใต้อุณหภูมิมันจะคงที่นะ รู้สึกว่าประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ องศาแหละ อืม จุดนี้ที่เรามองเห็นก็จะเป็นไม่ใช่บ้านนะ เป็นโรงเก็บอาหาร เพราะว่าอาหารที่จะมาที่นี่มันก็ไกล เดินทาง ออกข้ามม้าใส่อูฐมาอะไรเงี้ย เดินทางมาไกล ความร้อนมันก็มีเขาต้องเก็บไว้บ้านหิน มันก็จะเย็นหน่อย เขาเรียกนะเป็นเซล่า เป็นสโมคเฮาส์นะ เหมือนตู้เย็นแบบสมัยโบราณอ่ะ ถึงเมือง Daly Water แล้ว เดี๋ยวแวะเข้า เอ่อ หาที่ทานอาหารกลางวันนะ ร้อนมาก ต้นคริสต์มาสทรี
Little
nineteen thirty. What's that noise?
Oh, really?
Wow.
Five minutes, Tony.
ฮะ
What do you want?
นี่ถึงข้างในแล้วดูในผับน่ารักมากเลยอะ <laughs> มีปลาใช่ไหม <laughs> วิดีโอด้วยผับอันนี้เป็นเสาเงินนะครับ <laughs> มีเงินไทยด้วย <laughs> เห็นไหมจาก Daly Water แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปแคทรีนซึ่งใช้เวลาขับรถประมาณสองชั่วโมงกับอีกห้าสิบนาทีเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะแวะจอดตรงอ่ามาลาทาน่าเดี๋ยวจะแวะลงไปดูน้ำมาเอาละวันนี้เดี๋ยวเราก็ <laughs> มาถึงที่เอ่อจุดที่เรียกว่า Bitter Spring นะจ๊ะ ซึ่งอยู่แถวในเมืองเอ่อเขาเรียกอะไรอะตรงใน Elsie National Park เราถึง Elsie National Park เนาะอันนี้มันเป็นจุดที่เขาแบบว่าเดินได้หลายที่นะ นี่คือรอบๆ National Park แต่เราจะอยู่ตรงเนี้ย ส่วนที่อยู่บนสุดเลยเดี๋ยวเราจอดแค่แป๊บเดียว วันนี้เขาบอกว่าตรง Stevie Hall เนี่ยห้ามเล่นน้ำห้ามว่ายน้ำให้เดินได้ เพราะว่าแต่ว่ามันมีแบบจระเข้แถวเนี้ย ระวังจระเข้เพราะว่าเราเข้าเขตของจระเข้แล้ว ฉะนั้นมาเดินต้องระวังนะจ๊ะ อืม เราจะเดินเข้าไปก็ใช้เวลาน่าจะประมาณ ไม่น่าจะนาน สองร้อยสามสิบ เมตร เดินเข้าไปข้างในกัน อันนี้เป็นป่ากึ่งร้อนชื้นเนาะ ถ้าเกิดหน้าฝนแบบเข้ามาอะไรเงี้ย ป่าก็จะชื้นมาก แต่ว่าเขาบอกว่าระยะ อ่า ของฤดูที่เป็นหน้าฝนนี่สั้น มันป่าทึบอะ เหมาะกับแบบที่ซ่องสุมของจระเข้มากเลย นี่ โอ้โห แบบมันมรกตมากเลยอะ มันมองเห็นข้างล่างเลยอะ ทะเลใสมากเลย ดูดิ คริสตัลเคลียร์มาก น้ำนี่ยังวนมาอยู่เนี่ย เขาบอกว่าบ่อตรงน้ำร้อนเนี่ยมันจะอุณหภูมิ สามสิบสอง สามสิบสาม องศาตลอดทั้งปีนะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่อยู่ใน เอ่อ แบบมันเป็นน้ำอ่างน้ำพุจริงก็จริง แต่ว่า รสชาติมันจะขมๆหน่อยอะไรเงี้ย ตามที่เขาบอกนะ มัน bitter เพราะมันมีพวกแร่ พวกกำมะถัน พวกอะไรเยอะอะไรเงี้ย ให้ดูนะว่าน้ำเนี่ยใสแค่ไหน เสียดายใส่กางเกงขายาวมา เนี่ย ความใสของน้ำดูซะ โอ้ยน้ำอุ่นอะ โอ้ใสมาก ดูในมือ เห็นไหม อย่างใสแหละ มองเห็นก้นเลย ไม่ใช่ก้น <laughs> ไม่ใช่ก้นคนถ่ายนะ <laughs> ก้นทะเล <laughs> อย่าคิดลึก อย่าคิดลึก ดูแค่น้ำเนี่ยความลึกก็พอ แต่คนน่ะอย่าคิดลึก เนี่ยเป็นที่เขาเรา ตรงนี้ว่ายน้ำได้ ว่าย ว่ายน้ำได้นะ ลงไปว่ายได้เลย แต่รู้สึกกลัวๆอยู่นะ เสียวๆอยู่ ก็คือบอกว่ามีแบบจระเข้แถวนี้มันก็เริ่มรู้สึกเสียวๆแล้วออกจากสถานที่นี้แล้ว มาทารังกา มาทารังกา ก็มุ่งหน้าเข้าสู่แคทเธอรีน ซึ่งจะใช้เวลาขับรถประมาณชั่วโมงกับอีกห้านาที เหมือนโรงเรียนบ้านนอกบ้านเราเลย แคทเธอรีน ป้ายบอกว่า หนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร เราก็ตรงไปเลยจ้ะ ถึงแล้วแคทเธอรีน เดี๋ยววันนี้จะค้างคืนที่นี่แหละ ดูเข้าไปดูในเมือง
We've done a lot of podcasts getting into the weeds on that,
เมืองใหญ่ นะ เมืองแคทเธอรีนนะ
uh, talking to climate advocates saying
อย่างที่เคยบอกไปมัน มีตั้งสาม
you can do this, you can do this through E P A rulemaking, you can do this through executive action, you can do
ที่ เป็นเมือง สามส่วน
Oh wow, diesel, one hundred seventeen.
this through the choices the federal government makes and how it spends its money.
So cheap here.
We're also seeing a really big conversation right now led by, you know, Elizabeth Warren and, and,
My face.
We going here.
and others saying that Joe Biden could have the power to
So green.
get rid of
They're pumping <laughs> to keep the
tens of thousands of dollars of student loan
Look, the
grass green around
debt for
river water is
here.
millions of people across the country.
stunning, isn't it?
Biden has said that he is willing to do this in
มันอยู่ใกล้ แม่น้ำไงก็เลยแบบมีน้ำมีอะไร
a targeted way, but uh, Warren and, and other progressives are saying go big, eliminate as much student loan debt as you can with executive order.
ดอกจำดอกลั่น ทม ดอกลีลา วดีปลูกเต็ม Very green. ถึงแล้วที่พักคืนนี้ เอ่อ แคทเธอรีน คาราวานพาร์คนะ เดี๋ยวค้างคืนที่นี่กัน ใหญ่มากที่นี่เขาบอกมี campsite ถ้าเกิดในช่วง ช่วงที่โควิดมันยังไม่มานี่เขาบอกว่าเต็มเลยนะ ประมาณ เอ่อ สี่ถึงห้าร้อยอะ ต่อวันอะ เข้าออกเข้าออกนะ เขามีประมาณ ร้อยหกสิบห้า มันมีทั้งแคมป์ที่แบบว่าต่อไฟแล้วก็ไม่ต่อไฟก็มีแบบ แบบค้างคืนแบบชั่วคราวแบบอะไรอย่างเงี้ยก็มีเยอะ แต่ช่วงนี้มันโควิดเนาะ มันก็ดีสำหรับเรา เพราะว่าเลือกจอดที่ไหนก็ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะไปแบบ ฮัลโหล นี่มีห้องซักรีดด้วย นี่ ใหญ่มโหฬาร เตารีดด้วยนะ เพียบพร้อม
No coins, do we?
มี wash sink พวกอะไรด้วย
What do you do with the coins?
What do you mean?
We have some coins? At least.
I donate all coins.
Oh.
There were two dollar coins.
Yeah.
อันนี้จุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ใช้เตรียมอาหารเนาะ เป็นแบบที่ cooking เล็กๆอะไรเงี้ย นี่เราจะเดินไปดูวาลาบีกันเห็น เขาออกมากินหญ้าช่วงเนี้ย วันนี้ขับรถยาวมากเลยอ่ะ ตื่นตั้งแต่แปดโมง เอ้ย ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าแล้วนะ นอนแช่อยู่ในรถอยู่ เราก็เลยตัดสินใจกันว่า ถ้าเกิดเรามาเนี่ย จะไม่ค้างคืนที่ Daly Water แล้วก็แค่ไปกินข้าวเที่ยงแล้วก็จะบึ่งรถต่อกันออกมา ขับเนี่ยรวมทั้งวันนี้ รู้สึกว่าจะประมาณ ห้าชั่วโมงนะ ห้าหกนิดๆ เพราะว่า detour ด้วย ก็คือออกออกไปนอกเส้นทางแล้วก็ไปดูพวกนู่นนั่นนี่ น้ำตก เอ้ยไม่ใช่น้ำตก บ่อน้ำน้ำพุร้อนแล้วก็อะไรอีกอะ เอ่อ ไปปล่อยโดรนออกนอกเส้นทางอะไรเงี้ย อย่างนี้แหละมาแล้วต้องเที่ยวให้คุ้มเพราะว่าเราไม่ได้ย้อนกลับเส้นทางเดิมอะไรเงี้ย ไปตั้งหน้าอย่างเดียว นี่ประมาณถึงสามร้อยหกสิบกิโลก็จะถึงจุดหมายปลายทาง darwin แล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะลงไปที่ดูที่อุทยานแห่งชาติkakadu ก่อน เพราะว่าเป็นไฮไลท์ของทริปงานนี้เลย ต้องไปดู ไม่ดูไม่ได้ มีสปาเลย หลังจากนั่งรถมานานแล้ว พักผ่อนพักผ่อน